อ่ะดูดิ มันจะเลือกตัวอะไรหรือเปล่า ผมดูเนี่ย เจนดาร์ใช่ป่ะ โอเค เจ้าเลือกเลย เลือก support นะ ตัวเลือก support นะ
Hot? Hot! That was a close call.
แล้วไม่มี ใครฟาร์มเลยใช่ไหม ไม่มีใครฟาร์มใช่ไหมเพื่อน ไม่มีใครฟาร์มใช่ป่ะ นะ full damage ก่อนไหมผมก็ดูก่อนนะว่า full แม่งเลย full แม่งเลยแล้ว full counter สวัสดี นะกับหนูน้อย อวกาศอีกแล้วนะครับผม อ่ะ เรามาดูกัน เอลซูอีกแล้วเหรอ เอลซูเลยท่านผู้ชมครับ นะ ก็ หวังว่า เราจะได้เห็นเอลซู ซิกแซกหลบๆโป้งๆนะฮะเฮ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ RoV
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับใครก่อนนะ ครับผมสู้กับศัตรูไปด้วยกันนะ
The wind holds all the secrets.
จ๊ะ ดูสิอยู่ไหมไม่อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> อร่อยเลย
Did I remember to do my homework?
เอาไปเลย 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 เอาไปเลย
ฮ่า
เล็งไม่ได้เราอ่ะเล็งไม่ได้เราอ่ะเล็งไม่ได้นะเรา เอาละเอาละไป เฮ้ย ลุยเลย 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 นะเอ็นเดียคือมันเน้นแบบตอดตอด ตอดตอด ตอด แล้วตอดอีก
Here's some fresh air!
บอกเลยว่ากูจะตอดมึงเอลสุ กูจะตอดมึงให้เต็มที่เลยเพื่อน
Magic fan!
วับมาก่อน
ถอย
ยอดเยี่ยม
Wherever the wind blows.
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมมากไอ้หนุ่ม <laughs> โอเคโอเคโอเค อึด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  อย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น ระวังเขาของค่ายดีอย่างนั้นเหรอ จะตอดกูอีกเอลโซ อย่า อย่าเอลโซเอลโซกูว่ามึงอย่าไงมึงอย่าอย่างนี้ไม่เอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอลโซ เอลโซ เอลโซ
Hold on to Eye of the storm!
An ally
ป้อม
เอลโซ
has been
เลนมังกรของเราถูก
โอเค
An enemy has been defeated.
โจมตี
ก็ถือว่าแตกได้ดีนะ
Enemy double kill.
แต่ว่าฟอร์เรนนี่คือลำอย่างเทพตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
I want to fly away and be the wind's
ใครได้
โหดเกิน
best friend.
อย่างนั้นแหละ โอเค แม่ มันก็โอเคอยู่นะ
The wind holds all the secrets.
มันก็โอ เคอยู่นะ มันก็โอเคอยู่นะ
Here comes the wind!
ดักหน้าดักหลัง ดักให้เต็มที่
Here's some fresh air!
เอลโซ ไม่ต้องมาเลย นะ
Did I remember to do my homework?
จะดักมึงเงี้ยแหละ กูจะดักมึงงี้แหละเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตี
An enemy has been
ช่วยกันตี
ดีมาก
defeated.
เอลโซเอลโซมึงไม่ต้องมามึงไปไกลๆมึงไป ไกล
Hold on to your hat!
ๆยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
Wherever the wind blows me.
กระเทียมดอง โอเค อย่า ลุยเลยเอลโซมึงอย่ามึงอย่า เอลโซอย่านะเอลโซ เอลโซ เอาได้ยิงแล้วยิงยิง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะไรอะอะไรอะเราอะไรอะเราอะไรอะเรา
An enemy has been defeated.
อะไรอะเราอะไรเหรอ
An enemy has been defeated.
อะไรเหรอเรา เล่นกับใครไม่เล่นนะเราเนี่ยฮะเล่นกับใครไม่เล่น อย่าเล่นอย่างนี้พี่ยังไม่ชอบไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม รีบไป ตีกูเลยตีกูเลยจ้ะโตโร่ตีกูเลยเอาให้กูให้ตายโตโร่เอากูให้ตาย เอากูให้ตาย เอากูให้ตายโตโร่
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอากูให้ตายโตโร่เพื่อน เอากูให้ตายเพื่อน นะเอากูให้ตายเลยเพื่อน เอากูให้ตาย เลย
Your team has destroyed a tower.
Want to fly away and be the wind's best friend.
กูไปนะ เอ้ยอย่า
Here comes the wind!
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ กูเห็นนะ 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 เอามาสิมาสิมา มาสิมาสิเล่นกับใครไม่เล่น เอลโซ เอลโซจ๋าเรียกใครไม่
The wind holds all the secrets.
เล่นนะเราอะฮะเอลโซ
An enemy has been defeated.
แตก แตก เบิกว่าเด็กเลยล่ะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่ดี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 ไม่เอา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 นะไม่เอานะไม่เอานะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้วป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตี อย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา
Wherever the wind blows me.
ไม่เอา ไม่เอาบาสไม่เอาโลกไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้กับกู ไม่เอาโลกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเด็กไม่ดีอย่างทำงี้นะ เด็กไม่ดีอย่าทำงี้นะ กูเล่นจริงๆอ่ะเฮ้ยลอรีเอะลอรีเอะไปไหนจ้าลอรีเอะลอรีเอะ
An enemy has been defeated.
ลอรีเอะ พี่มาแล้วหนุ่มพี่เรามาแล้วพี่เรามาแล้ว
Five!
ไม่โดนหรอก
Magic?
ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มค่อยยังชั่วเอาไปไปไปไหนก็ไป เอาเลยเพื่อนตีเลยเพื่อนตีให้แตก
Your team has destroyed a tower.
สวยอันตราย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันตราย ถูกโจมตี
Did I remember to do my homework?
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อ่ะรอดดีเลยอ่ะเฮ้ยไม่ก็รอดยังไงก็ไม่รอดอ่ะยังไงก็ไม่รอดอ่ะเพื่อนเอ๋ยยังไงก็ไม่รอด
Back.
เจอฟัวลินเข้าไปยังไงก็ไม่รอดอะไรนะอะไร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 เราอะไรอะ อะไรแล้วอะไรอะเรา อะไรอะเรา อะไรละเรา แตก
An enemy has been defeated.
แตกแตกไม่แตกไม่แตกไม่แตก
You have been defeated.
แตกก็ได้ โอ้ยเอาสิมารวม
Dominating.
โอเค
Ultimate.
สวบสวบไป
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ
Ace.
assist ใครมากสุด assist ใครมากสุด ยังต้องบอกอีกเหรอ อ่ะเอาแล้วอีลีน่าเอาแล้วอีลีน่าเอ้ย แรงมากฟอร์เรนนี่คือแตกผมเรียกว่าแต
Bloodbath.
Here I come!
กให้หัก การเงินนำอยู่แน่นอนนะผม โอ้โหแค่ 5,000 กว่า
Your team has destroyed a tower.
เออบาสบาสเนย เนยอย่าอย่า เนยอย่า
Your team has destroyed a tower.
เนย อีตอโร่อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เด็กไม่ดีจะโดนอะไรนะ เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรเด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะ เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะ
An enemy has been defeated.
เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะตัวเองฮะเด็กไม่ดีต้องโดนนะโดนนี่ยังไงโดนยังไงล่ะอะไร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  อะไร อะไร อะไรฮะอะไรล่ะเราอะฮะอะไรอะเรา เอออะไร เอาเลยแตกให้หมด
Legendary!
แตกให้หมด บอกเลยว่าแตกให้หมด
Ultimate!
เอลซูเอลซู
Double kill!
เอลซูอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเอลซู เอลซูเอลซูอยู่นี่เหรอ ไม่รอดหรอกเอลซู ไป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 ช่วยไปช่วยไปช่วย
I will fly
โอเค
Dominating!
away and be the wind's best friend.
โอเคเอ้ย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่อะเอลซู
Here's some fresh air!
เอลซู กันไว้ได้อะแตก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  แตก
Your team has destroyed a tower.
ไปเลยไปเลยโอเคไปไปไป ไปไปก่อน
Shut down!
เว้ย
You have been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่ไปว่าไม่ได้ยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเจาะเกาะดีกว่า ตัวโลนี่มันอึดมากมาก โคตรเยอะโหยคีบสู้ๆคีบสู้ๆลูกไปโอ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 แล้วโอโอ้ยระวัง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 ลอรีเอะระวังลอรีเอะ เฮ้ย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 มาช่วยหน่อยมาช่วยกันหน่อย เออมาช่วยเอาฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยไวโอมาช่วยไวโอมาช่วยเออ
Legendary!
นั่นแหละ
An enemy has been defeated.
นั่นแหละ นั่นแหละ มันเลยว่า MVP เป็นใครไม่ได้นอกจาก
Double kill!
ฟลอเรนติโน เฮ้ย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 เอา dark เอา dark เอา dark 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 เอา dark เปล่า
โจมตี Dark Slayer
Legendary!
โจมตี Dark Slayer เอากูโจมตีนะ ไม่เอาใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
Aced.
โอเคเอา dark ก่อนเอา dark ไหม
Legendary!
เอาเต็มที่เลยยังไง
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ถอยก่อนบอกว่าถอยก่อน มาช่วยกันหน่อยนี้มาช่วยหน่อยนี้ มาช่วยกันหน่อย
An ally has been
โจมตี Dark Slayer
มาช่วยหน่อย
defeated. An enemy has been defeated.
เออ อืม อืมนั่นแหละ อุตส่าห์ตี dark ไว้แล้วนะเนี่ยอุตส่าห์ตี dark อุตส่าห์ตี dark
The wind holds all the secrets.
อุตส่าห์ตี dark เอ้ยขอกลับบ้านก่อน
ถอย
ขอกลับบ้านก่อน ขอกลับบ้านก่อนนะ ถอยก่อนไวโอ ถอย
ถอย
ถอยก่อน ไม่งั้นจะสวยเอานะไวโอ 26-10
I want to fly away and be the wind's best friend.
แม่มันเจ้า หอมหวานเหลือ เกิน เจ้าหอมหวานฟอร์เรนนี่คือจะนำอีกแล้วฟอร์เรนนี่คือจะนำแม่พี่แกจะนำอย่างเดียวเลย อ่ะนำอย่างเดียวไปก่อนอีกดอกอีกดอกอีกดอกฟอร์เรน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟอร์เรนเยี่ยมมากฟอร์เรน
Yeah.
2ฟอร์วโต
Your tower has been destroyed.
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เยอะ
Legendary!
อะไรหนุ่ม
I will do my best.
ไอ้หนุ่ม ได้ เวลาเล่นแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ได้เวลาเล่นแล้วไอ้หนุ่ม เอ้ยอย่าที่นี่มีกฎหมู่กฎหมายนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่า และอย่างนี้มันไม่ถูก และอย่างนี้มันไม่ถูก มันไม่ถูก ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนนะเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนยังจะเอาอีกยังจะเอาอีก ดาร์กไปนู่นแล้วเพื่อนดาร์กเป็นยังเอาเหรอยังเอาป่ะยังเอาปะล่ะยังเอาปะล่ะยังเอาปะล่ะยังเอาไปนมไอ้นมไอ้นมแรงได้นมมันแรงมากเลยนะ มันแรงมากมันแรงมาก มันแรงมาก มึงเอาจริงเหรอ
Legendary!
บอกแล้วมันแรงมาก มันแรงมากเลยนะ เอานะโอเคเอาขอบคุณครับ
Legendary!
Wherever the wind blows me.
ขอบคุณครับ โอ้ยไวโอถอยก่อนไวโอ
Double kill!
โอเคเฮ้ยไวโอไวโอไม่น่าเชื่อ เฮ้ยถามจริงไวโอ ราตรีนี้อีกยาวไกล ยาวไกล ตรงไหน
Did I remember to do my homework?
ถามโตโร่ดู <laughs> เอาป้อมนู้นนะป้อมบนป้อมบน อะไรอะไร อะไรก่อนโตโร่รู้ว่าโลนนะเราอะรู้ว่าโลนนะเราอะโตโร่ อะไรอะไรอะไร อะไร
แตกหมดแล้ว
อะไร
super creep จะถูกปล่อย
อะไรอะไร
Team has
มายังเลนกลาง
อะไร
destroyed a tower.
เป็นแบบใดหรือ
An enemy has been defeated.
เป็นแบบใด เป็นแบบใด เป็นแบบใด
Ally has been defeated.
เป็นแบบใดเหร
An enemy has been defeated.
อ
Legendary!
Legendary ยาฮูโอ้ยตายแล้วโอ้ย
Enemy has been defeated.
โอเค มา เราลุยกันเลยไหม เรามาลุยกันเลยไอ้แซ่บเอ้ยเอาดิเอาดิเข้านะกูเข้านะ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  เข้านะ
Legendary!
กูเข้านะกูเข้านะ ไปเลยบุ๋ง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  แม่ victory นะฮะ บอกว่าแบบ สันดานเดิมมาแล้วสันดานแบบ roam มาแล้วนะเมื่อก่อนนี่คือแบบ เข้าไปปุ๊บโอ้โหเล่นเลนไหนไม่ได้เลยเล่นแต่ roaming เล่น support นะ คือแบบ ว่า โอ้ไวโอเลตด้วย
Let's cap it all off with a bang.
นะฮะ บอกเลยว่าแบบ assist นี่คือน่าจะที่หนึ่ง ทั้งสองทีมเลยใช่ไหม22บ้าบอคอหาน แล้วนะตัวในฝั่งตัวเองนะตัวเองก็คือไม่มีใคร assist เกิน10เลยเมียตัวเองนี่ assist เกิน10แล้วไม่ได้สัก kill ด้วยโอ้โหชิบหายแล้วกูนะโอเคผมนะก็ตามนี้ไปสงสารเวเลสมากแบบโอ้โห ไอรอเลี้ยวนี่คือน่าจะรับไม่เก่ง <laughs> นะโดนตวบโดนตวบโดนตวบแล้วก็เอลสูที่แบบ ตัวตึงๆนะโอ้โหโดนเอเน็ตเขาเรียกว่าดักทางไปไม่รู้เรื่องเลยครับผมนะประมาณนี้นะครับ โอเคผมก็ตามนี้แล้วกันรู้สึกว่าจะมี skin ใหม่มาด้วยครับผมเป็นเอลซูนะครับผม นะถ้าอยากแบบ อยากเก่งก็ต้องเอลซูหน่อยครับผมตอนนี้ 50% แล้ว นะก็โอ้โหอีกครั้งเดียวอะนะถ้าเกิน60ก็น่าจะซื้อมั้ง ไม่รู้สิ ไม่น่าจะเกิน70นะโอ้ ลอง173คือถูกมาก นะแต่คนที่เอลซูเมื่อกี้เขาเล่นเอลซูทำ skill ธรรมดาใช่ไหมผู้ชมนะต้องมี skill เนี้ยผมนะไม่มีไม่ได้มีขายของแล้วเหรอ <laughs> นะครับนะครับ กับ skill
รับทราบคนซุ่มยิงประจำตำแหน่งเดี๋ยวจะคอยคุ้มกัน
นะ skill นี้ฮะ
Our ancestors came from the
With the power of the Vermilion Bird,
เพชรเทโอ้ยเพชรเทคด้วย เพชรไทยด้วยเพชรไทยเพชรไทย
I protect this scarred land.
โอเค โอเคลอยได้ด้วยสุดยอด เพราะว่าสังหารทะเลทรายใช่ไหม Vermilion Burst นะฮะ แหมมีหูด้วยมีหูด้วย จุดเค อย่างเทพ เพชรไทยด้วย เหมือนคล้ายๆของเอเลนเลยอะนะผม นะแต่ราคา200กว่าบาทก็ถือว่าถูกนะ โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมสัปดาห์นี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ย